กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆป้าๆลุงสวัสดีครับอ่าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆครับแล้วก็ลุงป้านาอาทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับตลอดถึงแอดมินหลายๆช่องนะครับที่ทำเกี่ยวกับช่อง YouTube หลายๆแนวทางนะครับแล้วก็หลาย <coughs> หลายคอนเทนต์นะครับผม วันนี้จะพามาตามรัฐบาลไทยนะครับ สามสิบธันวาหกห้านะครับผม สี่ห้าห้าสี่ ห้าเก้าเก้าห้านะครับ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะครับ เจ็ดสี่สี่เจ็ดนะครับผม กันเก้าแปดครับ เก้าแปดกับสองเก้า ชัดไหมครับ ที่มาของเลขนะครับ ก็คือนี่ครับ ฝันเห็นหลวงปู่นิมิตนะครับหลวงปู่ก็บอกเลขห้องนะครับ ช้างสองตัวมารอหลวงปู่ที่หน้านะครับหน้าห้องโรงพยาบาลนะครับ ตัวแรกมันก้าวเดินมันก้าวมันเดินหรือว่าก้าวนะครับ มาได้ห้าเก้าแล้วก็หยุดส่วนที่ที่สองก็ไม่ได้เดินนะครับแต่มันก้มลงให้หลวงปู่ขึ้น ครับหลวงปู่ อีกชุดหนึ่งนะครับที่ผมได้ก็คือฝันว่ามีคนเอาสร้อยทองมาให้ราคาหนักห้าบาทนะครับ มาสวมไว้ที่คอผมแล้วก็พร้อมให้เงินมาห้าสิบบาทนะครับผม ผมก็ตีนะครับมันก็ตรงกับเลขหลวงปู่ด้วยนะครับมีห้าเก้าเก้าห้านะครับ ผมก็ตีตามนี้นะครับผม อันนี้เป็นชุดรวมนะครับผม นี่นะครับ ขอให้เพื่อนแคปหน้าจอไว้นะครับ ชอบชุดมันก็ชุดสามชุดสี่ชุดก็พร้อมๆกันเหมือนกันหมดนะครับ นี่นะครับ ตัวเลขไม่ได้ห่างกันเลยนะครับผม ชุดเดิมๆนะครับผม ขอทุกคนสมหวังครับ ส่วนเพื่อนๆที่ทำช่อง YouTube เดี๋ยวผมกลับไปหานะครับผม ช่วงนี้โทรศัพท์รู้สึกว่าจะแย่มาก ขอบคุณครับ